นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เช่งเช่งให้เตือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ะมีรถเช่งเช่งให้เตือนเราใส่ต่อสู้แล้วบิดให้มันหมด
โปรสิ้นปี ฟรีกล่องสุ่ม รับโชค สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง รับส่วนลดสูงสุด ห้าพันบาทต่อที่สองแถมกล่องสุ่มมูลค่ามากกว่า
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
หนึ่งพัน บาท ต่อที่ สาม ลุ้นชิงโชค ส่งท้ายปี รับฟรีของขวัญปีใหม่ ดาวศูนย์บาท ออกรถง่าย ผ่อนสบาย ไม่ต้องค้ำ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวออกได้ทุกอาชีพอนุมัติไวคนต่างพื้นที่ก็ออกรถได้
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
มีบริการทำสัญญาถึงที่ ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน มีหลายรุ่น หลายยี่ห้อให้เลือก Honda Yamaha Ryuga K-Lion ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส เจอกันที่พอเพียงเจริญยนต์กรุ๊ปทุกสาขา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ร้านข้างทางที่อยู่เคียงข้างคุณ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สาม
ใส่พี่เบาไม่โยกให้ใบ ไม่ตำตาเพื่อนก็คงไม่ตาย ปากดีดีก็คงไม่แตกไม่ปากเป็นๆก็คงจะแอก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม